สวัสดีครับ ถึงเวลาอีกที่เก่าพี่น้องมาเอาผึ้งครับเอาผึ้งน้ำกันอีกแล้วปีนี้ครับเอาแต่หัวปีน้อยนะครับย่านฝนตก อันนี้ประธานโจเหมือนเดิมนะครับผึ้งเลี้ยง แบบสบายสบายบ่ต้อง ยุ่งยากหยังครับบ่ได้เกียร์คือไก่คือเป็ด เลี้ยงไว้ซื้อก็ได้ครับ อันนี้เสือนอนกินนะพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกัน น้ำกันนะครับเด้อ โอ้งามเลยครับ
โอ้ ขาด ขาดก้อน ในกองพวกนะครับ
โอ้มันขาดค่าในกองครับโอ้มันตกลงไป มันแผ่นไงมันโยดลงไปตัวเนี่ยกองอากลากอยู่กับพื้นนะครับอันนี้ แต่แข้งกองขึ้นครับเนี่ย ปกติมันก็อยู่สิแหละครับแต่มันขาดลงไปมีแต่น้ำพี่น้อง น้ำหวานเต็มเปี้ยเลย มาเอาขังเทิงก่อนครับ ประธานโจจัดการนะครับมื้อนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิม แล้วก็ส่วนมากก็เก็บ น้ำผึ้งให้ลูกทีมนะครับให้สมาชิก หลักงานตลอด อยากได้ไล่มาได้พี่น้องสดๆครับน้ำผึ้งสดๆช่วงนี้สมาชิกกำลังเริ่มเริ่มเก็บกันนะครับ แซวสะแล้วช่วงนี้ครับย่านฝนมาก่อนนะครับ
เด็กแล้วกองเลี้ยงกับทักมาครับผม
ทักมาอย่าได้กล้องกระทักมาเลยครับเด้อ
เลี้ยง
จะได้ไข่ผึ้งกระทักมาเดี๋ยวทิมเบอร์ประธานโจไว้ครับใต้ล่างคลิปนะครับ ทักได้อยากได้กล้องอ่า กล้องมันหมานนะครับ
จะได้เลี้ยงไว้กินเองครับ
ประธานโจ เอาไปเลี้ยงไว้กินเองหรือว่าเหลือกินกับขายนะพี่น้อง แบบเป็นเสือนอนกินนะครับเนาะบ่ต้องได้ไปยุ่งยากครับเอาไว้ซื้อก็ มักเขาเอง มาตัด เอาน้ำหวานครับ ที่นี่นี่ หานางพญาไปน้ำ เอาแบบรีบๆแบบครับสี่กล้องมือนี่ กูสามกล้องเนาะ
ตามห้อง
นี่สามกล้องเอาสามกล้องครับ
คำละ จังโมงแล้วบ่นี่
มือนี้ มือนี้มันประมาณใบสองกว่า
ไปสองไปสาม
สามกว่า
จะทันบ่
สามกล้องเลยครับเอาสามกล้องมันคำแล้ว รีบเร่งยังเร็วเลยครับ เพราะว่าผมหิ่งห้อยอีสานกับเดินทางไปเกาหลีวันที่แปดเมษายนนี่ครับเอา เพิงไว้สักวัน เก็บเพิงแล้วก็ ได้เดินทางไปอีกแค่สองเดือนกว่ากลับขึ้นมากครับ พี่น้องที่ซ่อมเครื่องก็ต้องได้รออีกครับที่ส่งส่งเครื่องมาซ่อมนะครับ รอให้กลับมาก่อนพี่น้องก็ไล่มาหลายครับอยากส่งเครื่องซ่อม อันนี้เอาผึ่งกันครับ ทักมาเลยครับเด้ออยากได้น้ำผึ้งหวานๆหรือว่าอยากได้กล้องผึ้งหรือว่าอยากได้ ไข่ผึ้ง เอาไปท่ากล้องนะครับ มันๆเลยครับ ประธานโจเฮ็ด กล้องตรงพี่น้องมันครับ
ไปเดี๋ยวเกาหลีนะ
ไปแท้
ซื้อตัวแล้วดิ
ฮะ
ๆซื้อตัวเรียบร้อยจองตัวเรียบร้อยไว้แล้ว
ซื้อตัวแล้ว
มีแต่ที่เดินทาง
คันว่าไปอีหลีก็กินข้าวโค้งโซพี่น้องแนว
<laughs> โอ้ มากินข้าวโค้งเลยเนาะ กินเพิ่งข้าวโค้งนะ
ค่าลังอันนี้
มาเบิ่งกันดู
อืม
โอ้มันคำนี้โพด
กัด
แต่หลายคำตัวเนาะ
มอม
โอ้
แต่ที่ไปอีหลีก็กินโซพี่โซน้องมึงดิเพื่อพี่เพื่อน้องดิ
ประธานโจยกินโซ่นะครับพี่น้อง
เพื่อพี่เพื่อน้อง
เพราะว่ามัน
เอาเอาผ่าออกเลยไหมล่ะ
คำใหญ่โพดเนาะ
หลายคำเอาหลายคำเอา
เอาก็กัดตัวจะสิมุมเบิดจังได้
อืม อืม
สองคำ
ควร
หวานหวาน
อยู่อยู่พุ่นสิได้กินบ่แล้วบัดเนี่ย <laughs> ต้องกินก่อน
<laughs>
ก็มีอยู่แต่ว่าเฮาคือสิบ่ได้กินดอกติ
อยู่เมืองเกาหลีเขาก็เลี้ยงหลายอยู่
ประเทศเขา แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปกินของเขาดอก
อืมกินเพิ่งข้าวโค้งครับพี่น้อง
เบิดแล้วบ่
กินกินข้าวโค้งที่เขา
ขายบ่น่ะ
เพื่อพี่เพื่อน้องบ่น่ะ <laughs> ไปอยู่บ่
สดๆนะครับสดๆพอแล้วพอแล้วมันมันมันหวานพด โอ้
จะเฮ็ดอีหยังเนาะ
อิ่มอิ่ม <laughs> อืม นี่นะครับที่เป็น ร่วงผึ่งนี่ครับเวลาเขาเอาปั่นน้ำเอาแล้วก็เอา ตัวนี้นะครับไปหุงเป็นไข่ผึ่ง
หลวงบ่ได้
ผึ่ง ผึ่งหลวงบ่ได้ เออผึ่งผึ่งหลวงบ่ได้ครับถ้าผึ่งไอ้โพงเขานี่ได้ครับผึ่งกลเขาเนี่ย เพชรไข่ผึ่งนะครับ
แม่มันก็หลายเถอะวะ
หลายแม่หลาย
บ่มันบ่ทันแยกดอก
อืม โอ้ งามเนาะ น้ำผึ้งเดือนห้า บ่อีหลีบ่ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ยสดๆเนี่ยอันนี้บ่เอานางพญาครับมื้อนี้ เพราะว่ารีบ ปล่อยเลย
พออร่อยละ
เออมันมันหลายแล้วครับอยู่ในไร่ในสวนเนี่ยอันนี้อยู่ในสวนนะครับ ประธานโจก็นอนอยู่ไร่อยู่สวนนี่แหละ ตลอด ครับป่ายาง ติดป่าปามเนี่ยครับ
โอ้ น้ำเนี่ยมันร้อนเนาะมันเลยละลายหลายเนาะ
บ่ต้องเอา ปล่อยเป็นอิสระภาพเพราะว่ากล้องเขาหลายครับได้เปรียบ กล้องเขาหลายยังไงเขาก็มาเข้ากล้องเขาเขา
ห่วยตัวมันสิบ่ไหลไปบ่ ไปไสบ่
เอาเข้ากล้องเก่านี่ละอยู่กับอยู่บ่อยู่กับไป เรียบร้อยแล้วครับกล้องนี้เรียบร้อย
เราต้องเฮ็ดง่ายครับเฮ็ดง่ายมันง่ายครับผม
ครับ
ไปต่อ
ไอ้ง่ายๆครับเอาผึ้ง บ่ต้องจับนางพญา จับก็ได้บ่จับก็ได้อยู่กับเฮาครับ
ไปก็กลับมาที่เก่าครับผม
เออมันไปก็กลับมาให้เก่าน่ะเพราะว่ากองเฮาหลาย เขาเคยอยู่บ้านนี้เขาต้องมาบ้านนี้เหมือนเดิม นะครับสำหรับ คลิปเอาผึ้ง นะครับสำหรับคลิปอบผึ้งคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกๆคน ถึกใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับพี่น้องครับขอขอบคุณในไลน์ที่ติดตามชมกันทุกๆคนสวัสดีครับ